ต่อไปนะต้องไปแจ้งหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัดให้หน่วยงานชดใช้ค่าเสียหายถ้าหน่วยงานชดใช้ตามเรียกร้องก็จบแต่ถ้าหน่วยงานไม่ชดใช้ตามข้อเรียกร้องประชาชนที่เดือดร้อนก็ต้องไปที่ศาลปกครองในพื้นที่ไม่ต้องไม่ต้องให้ทนายไปเอง พนักงานคดีปกครองที่ศาลปกครองก็จะดูว่าเป็นไปตามเงื่อนไขการฟ้องหรือไม่เงื่อนไขการฟ้องสำคัญนะ มันจะมีขั้นตอนเป็นผู้เสียหายจริงหรือเปล่าเมื่อผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายจริงไปแจ้งหน่วยงานหรือยังไปแจ้งหน่วยงานแล้วหน่วยงานให้ตอบแทนแล้วไม่ไม่ถูกไม่เป็นไปตามที่ต้องการก็ถึงจะไปศาลปกครองภายในระยะเวลาที่กำหนดอันนั้นคือเงื่อนไขการฟ้องกระบวนการยุติธรรมทางศาลปกครองมีเงื่อนไขการฟ้องชัดเจนต้องทำตามขั้นตอนหนึ่ง สอง สามไปเลย ข้ามขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไม่ได้ กระบวนการยุติธรรมทางศาลปกครองจะมีศาลปกครองชั้นต้นกับศาลปกครองสูงสุดคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นกับคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด เหมือนกันหรือต่างกันก็ได้แต่คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดถือเป็นที่สุดอันนี้คือกระบวนการยุติธรรมทางปกครองทางเรื่องการละเมิด